ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ผมก็ได้นำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่ครับเป็นภาพความประทับใจนะครับของเหล่าประสงค์นิกรของในหลวงนะครับ ได้มาเตรียมรับเสด็จนะครับ ในวันที่ 28 นะครับผมนี่ครับเนืองแน่นเลยนะครับทุกพื้นที่นะครับ ตั้งแต่พระราชวังอัมพรไพศาลนะครับ มายันพระราชวังสนามหลวงนะครับ หรือว่าวัดพระแก้วนะครับผมนี่ครับนะครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามต้อม Channel 53 ด้วยครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ก็จะประดับประดาด้วยต้นไม้ดอกไม้กว่า 2 ล้าน ดอกเลยนะครับ 2 ล้านต้นนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือก่อนหน้า 1 วันนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปนะครับนี่ครับ พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็จะเรียกว่าพื้นที่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับผมในหลวงท่านก็ทรงให้เจ้าหน้าที่นะครับ เอาเสื่อนะครับมาปูให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้นั่งกันเป็นระเบียบนะครับผมแล้วก็มีอาหารนะครับ มีน้ำดื่มนะครับบริการและก็มีหน่วยพยาบาลนะครับ คอยดูแลความปลอดภัยนะครับผมและมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับนี่ครับตลอด เส้นทางเลยนะครับ อันนี้คือช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็เริ่มมาจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับผม นี่ครับ ยิ่งตกเย็นจะยิ่งแน่นกว่านี้นะครับ แทบจะไม่มีที่เดินเลยครับผมสองฝั่ง ถนนราชดำเนินนะครับผม ยาวไปยันสนามหลวงนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ไม่มีแดดด้วยนะครับฝนก็ไม่ตกนะครับผม นะครับ ไม่ร้อนมากนะครับผม พอช่วงประมาณสัก 5 โมงกว่าไปแล้วครับ ก็อากาศสบายๆนะครับผม นี่ครับพี่น้องของเรานะครับ ลุงป้าน้าอาครับ หรือว่าวัยทำงานหรือว่าลูกเด็กเล็กแดงนะครับ พากันมา ถวายความจงรักภักดีนะครับเพื่อรับเสด็จท่านนะครับผมในหลวงและพระราชินีและ ทุกพระองค์นะครับ ได้เสด็จมานะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนผมก็ไม่ได้ถ่าย หมดนะครับ ตั้งแต่ ลานพระรูปมาก็เยอะนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายช่วงนู้นนะครับผมถ่ายช่วงเฉพาะตั้งแต่ผ่านฟ้ามานะครับ นี่ครับ ประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับ สวยงามเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ปิดถนนนะครับ เพราะท่านยังไม่เสด็จนะครับ ท่านจะ เสด็จประมาณ 6 โมงกว่านะครับผม นี่ครับ ตรงนี้คือช่วงสนามหลวงนะครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามคือศาลฎีกานะครับผม ที่เห็นเหลืองๆก็เป็น ประชาชนนะครับ ที่นั่งรอรับเสด็จนะครับผมฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ มีห้องน้ำบริการด้วยครับห้องน้ำสุขาเคลื่อนที่นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า โรงทานนะครับโรงทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แจก ให้อาหารให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ไปต่อแถวนะครับผม แล้วก็จะมีแถวของ คุณท็อปและคุณไทยนะครับได้มาแจกแบงค์ร้อยด้วยนะครับแบงค์ร้อย คนละ1ใบนะครับผมแบงค์ร้อยเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ครับแถวยาวเลยนะครับผม ก็ต่อกันไปนะครับ ผมก็ได้มา1ใบนะครับผมนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอย นับด้วยนะครับผมก็ได้ เรียกว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับ ผมก็เป็นคนที่97นะครับของล็อตสุดท้ายเลยนะครับ ก็ได้มา1ใบนะครับผมนี่ครับคือคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับผม แล้วก็คุณไทยก็มาด้วยนะครับ นะครับพอดีมีคนเป็นลมนะครับ <laughs> ก็เลยคุณ ไทยไปช่วยนะครับผมนะครับ เป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับตรงนี้นะครับผม นี่ครับได้แบงค์ร้อยมาแล้วนะครับเป็นที่ระลึกนะครับผม นี่ครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่สนามหลวงนะคะทุกคน
พระเอกตลอดกาลนะครับผม
พี่บินกำลังจะกลับ
ก็ช่วยเหลือพี่น้องนะครับที่เดือดร้อนนะครับผม ครับ นี่ก็คือบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
ไทย รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจ
เราโรงเรียนเตรียมทหารนะครับแล้วก็ เหล่าบรรดาข้าราชการนะครับก็ได้มาถวายความจงรักภักดีนะครับว่าตอนกลางคืนจะจุดเทียนชัยบริเวณนี้นะครับแล้วก็ท่านนายกก็จะต้องมาบริเวณนี้นะครับผมนะครับ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม
บริษัทกัลฟ์เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด มหาชน คุณธวัชชัย ศาสตราบุตร ผู้อำนวยการอาวุโส
ครับแล้วก็นี่ก็คือคุณพี่นะครับคุณน้าก็ได้มาแต่งชุดไทยนะครับแต่งชุดไทยเป็นที่ประทับใจนะครับมา
แอร์ออคิดแอนด์แลบ
ยืน ถือธงนะครับ
นายพันธพัฒน์ คุ้มวิเชียร
ธงชาติไทยครับธงไตรรงค์ของเราบริเวณท้องสนามหลวงนี่นะครับผมนี่ครับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผมเพื่อนๆนะครับ
กรรมการ
นี่ครับผู้คนก็เยอะนะเยอะจริงๆเลยนะครับ
บริษัทสหความจำกัด ท่านที่หนึ่ง คุณชยาภรณ์ ธรรมวิทยานนท์ ประธานสายขายภายในประเทศ ท่านที่สอง คุณสุภดา วานิช ผู้บริหาร
อันนี้ครับ พอผมรับเสด็จเสร็จผมก็เดินทางกลับนะครับช่วงนี้ก็เลยถ่าย พระบรมมหาราชวังนะครับหรือวัดพระแก้วนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับสวยงามมากๆครับผมประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ครับส่วนนี้ก็เป็นอาคารกระทรวงกลาโหมนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามจริงๆนะครับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผมประดับประดาด้วยไฟนะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับผมมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันนะครับผมเพื่อนๆครับ นี่ก็เดินกลับนะครับด้านข้างของ กระทรวงกลาโหมนะครับผมนี่ครับ ค่อยๆ ทยอยเดินกลับกันนะครับไปขึ้นรถกันนะครับ ครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ และนี่ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของพ่อหลวงนะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10ด้วยนะครับ เป็นรูปทรงงานนะครับเพราะว่าท่านก็เสด็จตามพระองค์ตลอดนะครับสมัยตั้งแต่พระองค์ยังทรงเยาว์วัยนะครับและก็พระพันปีหลวงด้วยนะครับผม นะครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับพระพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับผมนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม นะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเจอจุดไหนสวยๆก็จะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับนี่ครับพระบรมฉายาลักษณ์สวยงามนะครับผม อันนี้ครับ ผมก็เดินทางกลับด้วย รถไฟฟ้า MRT นะครับผม สถานีสนามชัยนะครับผม ใกล้ๆกับปากคลองตลาดนะครับนี่ครับสถานีสนามชัยนะครับสวยงามมากเลยนะครับผม เป็นทรงเรียกว่าสัญลักษณ์ความเป็นไทยเลยนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คนไทยด้วยกันนะครับรักกันนะครับรักและสามัคคีกันนะครับนี่ครับขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ รักและสามัคคีกันนะครับรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อนๆครับผม ประเทศไทยจะได้ คงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับผมและก็ เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองสืบทอดต่อไปยังลูกหลานนะครับผม ฝากกดติดตามต้อม Channel 53 ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ